เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปิดน้ำให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่ามันแรงขึ้นไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมอบความรู้สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือไม่ก็กดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับเวลาช่างประปาฉบับบ้านๆอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชมเป็นคนแรกๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้นำอุปกรณ์เกี่ยวกับงานประปาเราชิ้นหนึ่งมาครับ มาให้เพื่อนๆรับชม ซึ่งวางอยู่ตรงหน้านี้เลยครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดฝักบัวสายอ่อนนะครับ นี่ครับก็ ท่านผู้ชมก็คงจะเคยเห็นนะครับ ฝักบัวที่เราใช้ก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ ที่ต่อกับเครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่าต่อกับน้ำโดยตรงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วครับ ถ้าเกิดที่บ้านเรานะครับ มันเกิดชำรุดเสื่อมหรือ มีการอุดตันนะครับ แน่นอนครับ เราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ราคาเลยนะครับ ก็เลือกกันมานะครับ ว่าจะเอาแบบว่า แบบเดิมหรือว่า แบบว่าน้ำไหลแรงไหลค่อยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ราคาก็จะมีหลายเรทหลายราคานะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็นำมาให้เพื่อนๆชมนะครับ1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแนะนำนะครับว่า เจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออะไร แล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับชุดฝักบัวนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ ซื้อมาจากห้างโกลบอลเฮาส์เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อมาในราคา 330 บาทนะครับ ก็จะมาใน แพ็กเกจนะครับ ที่เป็นพลาสติกห่อหุ้มนะครับพลาสติกแข็งห่อหุ้มเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดหัวฝักบัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดที่ว่าไว้สำหรับ ติดเจ้า ตัวฝักบัวนี้นะครับ จะต้องยึดกับผนังนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไร WS นะครับ นี่ครับรับประกันจากผู้ผลิต 5 ปีเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สถานที่ผลิตนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะมาในลักษณะแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะทำการติด ฝักบัวอันนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆรับชมนะครับ ว่าเวลาฝักบัวที่ บ้านท่านผู้ชมนะครับ เกิดชำรุดหรือมีการอุดตันนะครับ เราไปซื้อมาใหม่เราจะติดตั้งอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะติดให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับหลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับรีวิวเจ้าฝักบัวให้เพื่อนๆรับชมแล้วนะครับอันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็แกะ ออกมาจากแพ็กเกจนะครับให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็ อันนี้จะเป็นหัวฝักบัวนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปลี่ยนเฉพาะหัวนะครับตัวสายที่มาในแพ็กเกจแล้วก็อุปกรณ์ที่ยึด รวมถึงน็อตนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่า เจ้าของเดิมนะครับที่ติดอยู่กับเครื่องทำน้ำอุ่นนี้นะครับยังใช้งานได้ดีนะครับตัวนั้นเราก็จะเก็บไว้เป็นอะไหล่นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วอยากเปลี่ยนนะครับก็ ไขเกลียวตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนทั้งสายและหัวฝักบัวได้เลยนะครับแต่วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปลี่ยนแค่หัวฝักบัวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองก่อนครับว่าเจ้าตัวเก่าน้ำไหลขนาดไหนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ตัวนี้ไปนะครับที่เขาการันตีว่ามันเป็น ตุ่มยางซิลิโคนนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นอยู่ เป็นตุ่มยางซิลิโคนนิ่มๆนะครับตรงนี้ตอนที่น้ำออกนะครับเขาบอกว่าเวลาตันแล้วนะครับให้เราเอามือลูดๆนะครับ เจ้าตะกอนต่างๆก็จะหลุดออกไปนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่ารับประกันถึง5ปีนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลองให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะทำการเปิดน้ำนะครับ นี่ครับน้ำฝักบัวก็ไหลแล้วนะครับ ก็จะไหลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็แรงพอสมควรนะครับสำหรับน้ำฝักบัวตัวเก่านะครับเดี๋ยว เราจะทำการถอดหัวตัวนี้ออกนะครับโดยการหมุนเกลียวนะครับบริเวณด้านนี้นะครับแล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วจะดูว่า น้ำมันจะออกมาในลักษณะไหนนะครับจะแรงกว่านี้หรือเบากว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ใส่ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ทำการถอด ใส่เจ้าหัวฝักบัวนี้ไปแล้วนะครับโดยด้านล่างนี้นะครับจะมีโอริงอยู่นะครับ มีโอริงของเดิมนะครับแต่ช่างประปาฉบับบ้านๆใส่โอริงตัวใหม่ลงไปนะครับที่มากับฝักบัวตัวนี้นะครับ นี่ครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับทดแทนที่เดิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนทั้งชุดนะครับไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวที่ ติดฝักบัวนี่จะยึดได้หรือเปล่านะครับก็เลยเก็บตัวสาย แล้วก็อุปกรณ์น็อตยึดไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเปิดน้ำให้เพื่อนๆชมนะครับว่า มันแรงขึ้นไหมครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับทำการเปิดน้ำแล้วนะครับ ให้ดูระดับความแรงเลยนะครับของน้ำ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับมันแรงกว่าเดิมนะครับอันนี้นะครับ เทียบกับฝักบัวเก่านะครับที่ว่าน้ำออกนะครับโดยที่เราไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับก็เท่าเดิมหมดเลยนะครับ เป็นลักษณะการเปิดแล้วก็ ช่วงระยะเวลาเดิมนะครับเปิดมาจากสายเส้นนี้สายเดิมแค่เราเปลี่ยนหัวฝักบัวนะครับน้ำแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับ เอาละครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างประปาฉบับบ้านๆ สำหรับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนครับ สวัสดีครับ